ที่ดิน1ไร่ของประมวลกองน้อยชาวอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามถูกปรับเปลี่ยนจากผืนนามาทำโครงการโคกหนองนาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แปลงนี้แม้ไม่เป็นไปตามแบบที่ต้องขุดลอกคลองไส้ไก่หลายร้อยเมตรแต่ก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ ประมวลบอกว่าหลังจากเริ่มขุดก็ปลูกต้นไม้และพืชผักสวนครัวทันที โดยการจัดโซนนิ่งปลูกต้นไม้5ระดับพันไม้ส่วนใหญ่เน้นแลกเปลี่ยนและทำกิ่งตอนเพื่อลดต้นทุน น้ำหมักชีวภาพรสจืดทำจากต้นกล้วยส่วนแซนด์วิชปลานำฟางข้าวและมูลสัตว์ไปหมักในน้ำเพื่อให้เกิดไรแดงกลายเป็นอาหารปลา ส่วนคอนโดเห็ดก็ทำจากขอนไม้มะม่วงทุกอย่างเน้นใช้วัสดุที่มีอยู่ในแปลงนา
ในพื้นที่1ไร่เราก็จะแบ่งเป็น1พื้นที่โคกเราก็จะปลูกไม้5ระดับ มีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดิน ไม้กินหัวไม้สูงก็อย่างเช่นยางนาสัก ไม้กลางก็อย่างเช่นมะม่วงขนุนมะไฟเงาะ ไม้เตี้ยอย่างเช่นมะเขือ พริก แล้วก็ไม้เลี่ยดินก็คือพวกบวบ พวก นี้ เป็นพวกถั่ว ส่วนมากก็เป็นไม้ ใต้ดินก็จะเป็นพวก ขิงข่าตะไคร้พวกกินหัวใต้ดิน
เช่นเดียวกับแปลงของสำลีทักษีที่นำแปลงนามาทำโคกหนองนา3ไร่ เพราะปลูกข้าวก็ได้ผลผลิตไม่มากนัก เธอบอกว่ากว่า2เดือนที่ปลูกพืชผักสวนครัวมีรายได้จากการขายเฉลี่ยวันละ 200 ถึง 300 บาทแตกต่างจากการทำนาที่ขาดทุนทุกปี
พื้นที่แต่กี้มันก็เอาไว้ก็บ่ได้ใช้ผลประโยชน์แม่จ้าเฮ็ดแต่นาก็เสียเงินตืม ซื้อปุ๋ยซื้อหยังจ้าบ่ได้ ที่ว่าบ่ได้มีอิหยังเกิดขึ้นแม่จ้าเฮ็ดนาแล้วก็คือจบไปบัดนี้แต่ละมื้อนี่ก็ซื้อของกินจั่งซี้แม่จ้าเป็นซื้อบักถั่วซื้อผักซื้ออิหยังกิน บัดนี้พอมาเห็นเพิ่นว่าเขาร่วมโครงการ โคกหนองนาก็เลยไปลงทะเบียนไว้แล้วก็ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปอบรมอบรมแล้วก็อบรมผ่านเพิ่นก็ให้มาจกก็โอเคก็ว่าสิมาเฮ็ดบัดนี้พอมาจกหนองได้แล้ว ก็มาปลูกของที่ว่าเจ้าของเคยซื้อกินนี่ล่ะจ้ะเจ้าของมักอิหยังก็ เป็นบักเขือเป็นหยังก็มักซุปมักหยังสิจ้ะก็ปลูกผักปลูกบักถั่ว ก็พอดีผลผลิตมันก็ดีกว่าว่าเอาไว้อยู่ซื่อๆจั่งซี้แหมจ้ะพอมาเฮ็ดอันนี้ก็ดีขึ้น
โครงการโคกหนองนาของกรมพัฒนาชุมชนมีงบดำเนินการ2ก้อน ก้อนแรกมาจากงบเงินกู้โควิด 4 แสนล้านและงบตามแผนยุทธศาสตร์ หากขุด1ไร่ใช้งบประมาณ 44,500 บาท ขนาด3ไร่ใช้งบประมาณ 104,000 บาท รูปแบบการขุดสามารถปรับเปลี่ยนได้หากขุดไม่ครบตามคิวดินทางพัฒนาชุมชนก็จะส่งคืนงบประมาณเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
เราจะมีการปรับแบบนะครับทั้งหมดไม่เชิงทั้งหมดปรับแบบบางส่วนนะครับเกษตรกรบางรายที่สามารถปรับได้ที่ พื้นที่ไม่เป็นไปตามแบบนะครับให้สามารถ ทั้งขุดทั้งทำในส่วนของ หนองแล้วก็โคกนะครับให้เป็นไปตามภูมิสังคม ของแต่ละรายนะครับซึ่งงบประมาณเนี่ยถามว่าพอเราปรับแล้วตรงนี้แล้วงบประมาณที่ไม่เป็นไปตามราย แบบแปลนเนี่ยจะทำไงทางสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอก็จะส่งคืนในส่วนของจังหวัดนะครับ ทั้งหมดนะครับที่มันไม่เป็นไปตามรูปแบบรายการนะครับ แต่ว่าขอยืนยันว่าการดำเนินการในพื้นที่ของอำเภอเกรำเนี่ยนะครับมีการใช้จ่ายงบประมาณนะครับให้ได้ตามเป้าหมายทุกโครงการครับ
ปีงบประมาณ 2564 จังหวัดมหาสารคามมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการโคกหนองนา 1,594 แปลง การขุดลอกแต่ละตำบลจะใช้ผู้รับเหมา1ราย เพื่อให้สามารถดำเนินการได้ทัน ลดการผูกขาดงาน แก้ปัญหาการขายงานของผู้รับเหมา โดยจะมีนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบติดตามงานแต่ละตำบล ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบมีเสียงสะท้อนจากเกษตรกรว่ารัฐควรสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เช่นแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์การสูบน้ำ รวมทั้งการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อต่อยอดโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จ เพราะบางแปลงได้แค่โคก หนองและนา แต่ไม่มีเงินจัดซื้อวัตถุดิบ มยุรี ครบาล ThaiPBS รายงาน